มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ชุด ศาสตราวุธแห่งคาบสมุทรมาลายู การยิงธนูเป็นอารยธรรมที่มีมาตั้งแต่อดีต ซึ่งสอดคล้องกับวัฒนธรรมชวามาลายู วิถีชีวิตที่สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรมที่มิได้เป็นของกลุ่มชาติพันธุ์ใดโดยแท้จริง หากแต่เป็นการสืบทอดและพัฒนาข้ามยุคสมัย และข้ามวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายมาอย่างยาวนาน ชุดสวมใส่โดยสตรีที่มีความมุ่งมานะ ต่อสู้ไม่ยอมแพ้เพื่อที่จะพิชิตชัยชนะ และหยัดยืนด้วยความเป็นสายเลือดนักสู้อย่างภาคภูมิ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย คุณสมายฤชากรเมฆสุวรรณ ครูเจมส์สารตมนปิ่นใน ห้องเสื้อสมายเวสุราษฎร์ธานี มิสแกรนด์กระบี่ ชุดยายสา แม้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าที่พระอาทิตย์ดวงเก่าลับขอบฟ้ายายสายังคงยืนรอสามีกลับมาหาที่มุมเดิมของอ่าวนางไม่เคยเปลี่ยนยายสาเป็นหญิงชราผู้ที่มีชีวิตอยู่จริง พื้นเพของเธอเป็นคนกระบี่ยายสาถูกปั้นขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของความรักการรอคอย โดยสองศิลปินเจ้าของรางวัลศิลปาธร คุณคามินเลิศชัยประเสริฐ และคุณสุริยะอัมพันธ์ศิริรัตน์ร่วมกันสร้างมันขึ้นมา โดยเป็นการนำผลงานศิลปะเฉพาะพื้นที่มาจัดวางกลางแจ้งในพื้นที่หรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดกระบี่ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย คุณสรัญยูจันบัว มิสแกรนด์กาญจนบุรี ชุดโนราลุยไฟ มโนราเป็นชื่อศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่งของภาคใต้ เป็นการละเล่นที่ผสมระหว่างการร้อง การรำ ที่นิยมเล่นสืบทอดกันมาอย่างยาวนานไม่น้อยกว่า 400 ปี โนราลุยไฟเป็นศาสตร์แห่งครูหมอโนรา ซึ่งเป็นวิธีการรักษาโรคของคนในสมัยโบราณ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานับพันปี พิธีโนราลุยไฟ พิธีที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น หรือผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่สามารถเป็นโนราใหญ่ หรือนายโรงโนราที่สามารถประกอบพิธีกรรมในโรงโนราโรงครูได้ ชุดออกแบบและตัดเย็ โดยคัมภีร์อลังการ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ชุดบุหรงคาเคาะซูรอ อิสตีออแกแมลยู ประเพณีแห่นกเป็นประเพณีพื้นเมืองเก่าแก่ของชาวไทยมาลายู ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้กระทำสืบเนื่องกันมาเป็นเวลานาน เป็นประเพณีนิยมที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา จัดขึ้นในโอกาสพิเศษต่างๆ ในโอกาสต้อนรับอาคันตุกะ ผู้เป็นแขกบ้านแขกเมืองสำคัญ ตัวชุดได้ออกแบบให้เป็นนกบุหรงคาเคาะซูรอ และได้สอดแทรกวัฒนธรรมของชาวมาลายูลงไปในตัวชุด บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวมาลายูที่มีมาอย่างยาวนาน ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย วัฒนานกหมุดและห้องเสื้อตั้งการหาดใหญ่ สแกรนด์กำแพงเพชร ชุด เหมชาลา ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ที่กล่าวถึงพระนางเหมชาลา ปูชนียบุคคลผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แห่งเมืองนครศรีธรรมราช ลวดลายบนตัวชุด รังสรรค์มาจากงานหัตถศิลป์ชั้นสูง อย่างเครื่องถมนคร ที่เป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการ เพื่อถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทำให้ตัวชุดดูโดดเด่น สวยงาม สะท้อนถึงความเชื่อ ความศรัทธาของศิลปะอยุธยา และวัฒนธรรมท้องถิ่นเมืองนครได้อย่างลงตัว ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย คุณจารุพงษ์เจริญศิลป์แบรนด์สไตล์ชายแท้ มิสแกรนด์ขอนแก่น ชุด พี่ก็คน ฉันก็คน เราคนเท่ากัน ชาวมอแกนเป็นหนึ่งในกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองทางทะเล ที่มักเรียกกันว่าชาวเล ชาวมอแกนอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งทะเลอันดามัน ตามแนวพรมแดนระหว่างไทยเมียนมา ในวันนี้มิสแกรนด์ขอนแก่น ในฐานะนักเคลื่อนไหวทางสังคม ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ที่อยากจะเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐาน ในฐานะประชาชนคนไทย ให้กับชาวมอแกน ให้ได้รับสิทธิมนุษยชน ออกบัตรประชาชน พื้นที่ทำกินให้ได้อาศัยในแผ่นดินเกิด เป็นคนไทยได้อย่างสมศักดิ์ศรี ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่พึงจะได้รับจากแผ่นดินเกิดของตนอย่างมีเกียรติตั้งแต่เกิดจนตาย เพื่อบั้นปลายชีวิตให้ผืนแผ่นดินไทยได้กบหน้า ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อตั้งกาดหาดใหญ่ มิสแกรนด์จันทบุรี ชุด ตาเรียเนรายัน นาฏศิลป์พื้นเมืองของชาวไทยมุสลิมทางใต้ คำว่าตารีกีปัตเป็นภาษามาลายูท้องถิ่น หมายถึงการฟ้อนรำที่ใช้พัดเป็นส่วนประกอบทำนองเพลง แสดงระบำประมงของชาวมาเลเซียจีน โดยชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสนุกสนาน ความสวยงามของการร่ายระบำในการแสดงออกถึงด้านความเชื่อ วัฒนธรรม ปัจจุบันการร่ายรำนี้เป็นพหุวัฒนธรรมที่พบได้ทั่วไป ทั้งในมาเลเซียและภาคใต้ของไทย ชุดออกแบบโดย คุณกันประพัฒน์ ปุณศิลา ตัดเย็บโดยห้องเสื้อเน็ตดีไซน์ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราชุด Eternal Echo of ศรีวิชัย ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรุ่งเรืองของอาณาจักรผู้เป็นศูนย์กลางแห่งศิลปะ การค้าและความศรัทธาแห่งคาบสมุทรมาลายู ลูกปัดทุกเม็ดถักทอเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ งานพัตราภรณ์ของราชสำนักโบราณ ระยิบระยับดังแสงสุริยะต้องพื้นน้ำ สีแดงแห่งอัสดง สีฟ้าแห่งมหาสมุทรล้ำลึก ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรแห่งอำนาจและการเปลี่ยนผ่าน เหนือศิราภรณ์ทองอันวิจิตรศิลปะแห่งศรีวิชัยยังคงยืนยง แม้ยุคสมัยจะผันแปร แต่มรดกแห่งอารยธรรมยังคงจารึกอยู่ในเรื่องเล่าของท้องทะเล และในทุกสายตาที่จับจ้องมายังชุดนี้ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ มิสแกรนด์ชลบุรี ชุด The Golden Siren of สมิลา นางเงือกทองแห่งสมิลา ชุดนี้คือการหลอมรวมตำนานเข้ากับชีวิตจริง ชาวเลแห่งสมิลาใช้ชีวิตพึ่งพาท้องทะเล ดุจเดียวกับนางเงือกที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ชุดปักคริสตัลพาวระยิบราวเกล็ดปลา สะท้อนถึงน้ำทะเลที่โอบอุ้มชุมชน ชายกระโปรงพลิ้วไหว คือเกลียวคลื่นที่นำพาเรือหาปลาสู่ฝั่ง แขนเสื้อจับเดรฟเป็นพัดมาลายู สื่อถึงสายลมที่พัดพาวิถีแห่งการเดินเรือ และการค้าข้ามคาบสมุทร เธอคือเงือกทองไม่ใช่เพียงเงาสะท้อนของอดีต แต่คือจิตวิญญาณของผู้คนที่ยังคงสืบทอดวิถีชีวิตแห่งท้องทะเล คืนนี้เธอไม่ได้เฝ้ารออีกต่อไป เธอก้าวออกมาสู่แสงไฟของโลก ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ มิสแกรนด์ชัยนาทชุด ราณีศรีลังกาสุกะ ชุดได้แรงบันดาลใจจากชุดพื้นเมืองโบราณทางภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผสมผสานระหว่างสองวัฒนธรรม ได้แก่ไทยและมาลายู ผู้ออกแบบได้นำมาออกแบบให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความสวยงามได้อย่างลงตัว ตัวชุดได้บอกเล่าเรื่องราวการแต่งตัวของชาวใต้ในสมัยก่อน โดยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่เครื่องประดับ เครื่องหัว ลูกปัด และผืนผ้า ชุดออกแบบโดย คุณอับดุลตอและมะรี Design by Alex ตัดเย็บโดย คุณเกียรติศักดิ์คงศักดิ์ห้องเสื้อวันจูรี่ดีไซน์ มิสแกรนด์ชัยภูมิ ชุด ลิเกฮูลู วิถีมุสลิมแห่งดินแดนพหุวัฒนธรรมโมคลาน ชุมชนโมคลานเมืองเก่าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่มีทั้งวัฒนธรรมพราหมณ์ วัฒนธรรมพุทธ วัฒนธรรมมุสลิม การละเล่นศิลปะดนตรีและสันทนาการต่างๆของวิถีมุสลิมอันงดงามที่หาดูที่อื่นได้ยากยิ่ง จึงปรากฏในดินแดนแห่งนี้ อาทิรองเงง ลิเกฮูลู ลิเกนาซีด ลิเกฮูลูคือศิลปะการร้องประกอบดนตรีในท่านั่งที่โยกย้ายรื่นเริงมีสุข สำหรับลิเกนาซีดคือศิลปะการร้องประกอบดนตรีในท่ายืนโยกย้ายอย่างบันเทิงเริงใจ โดยไม่ออกท่าเต้น นิยมแสดงในงานแกปุโละเข้าสุนัตและฮารีรายอ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย คุณนิพิษนิมิตบรรสาร ห้องเสื้อซุปโคคอสตูม มิสแกรนด์ชุมพร ชุดเหมยฮวาเปอรานากัน วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวเปอรานากัน ซึ่งเป็นคำมาลายู แปลว่า ถือกำเนิดที่นี่ เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่มีเชื้อสายผสมระหว่างจีนมาลายู ผู้ออกแบบเลือกใช้ผ้าไหมจีนนำมาผสมผสานกับผ้าปาเต๊ะ คัดทรงเข้ารูป ยกไหล่ ทิ้งชายผ้าคลุมลากยาวถึงพื้น ประดับด้วยเข็มกลัดรูปดอกไม้ พร้อมเครื่องทรงมงกุฎดอกไม้ ดูตระการเอกลักษณ์ด้านงานศิลป์ ลงสีเพิ่มความอ่อนละมุน ดังเครื่องถ้วยกังไสโบราณในราชสำนักของจีน ชุดเหมยฮวาเปอรานากัน เปรียบดังเสมือนการย้อนนำความรู้สึกถึงบรรยากาศ แห่งยุคที่รุ่งเรืองในอดีตทางด้านวัฒนธรรม ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ มิสแกรนด์เชียงราย ชุด บุษบาเสี่ยงเทียน เมื่อครั้งนางบุษบาไปไหว้พระในวิหารบนเขา แล้วเสี่ยงเทียนดูว่า ดวงชะตาของนางจะคู่กับอีเหนาหรือจรกากันแน่ อีเหนาจึงลอบไปแอบอยู่หลังองค์พระ แล้วปลอมเสียงตอบคำอธิษฐานดังบทกวีที่ว่า เล่มหนึ่งเทียนระเด่นบุษบา ปักลงตรงหน้านวลหงส์ เล่มหนึ่งเทียนอีเหนาสุริวงศ์ ปักลงเบื้องขวาเทวี เล่มหนึ่งเทียนเท้าจรกา อยู่เบื้องซ้ายบุษบามารสี เทียนทองทั้งสองเล่มนี้ ขอจงเป็นที่เสี่ยงทาย ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อทัดใจโดยคุณจักรินทร์พิมพลา และบริษัททำดูวิชั่นอาร์ตจำกัด